สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเด้อนะครับมาดูนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาเท่าไหร่แล้วเสีย ซื้อไปเยอะแล้วตอนนี้ อันนี้18นาฬิกานะครับนี่18นาฬิกานะ18นาฬิกา30นาทีนะแต่ว่าร้านยังสู้อยู่นะ ร้านยังสู้อยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับการซื้อขายก็ยังคึกคักปึ๊กปักกันอยู่นะครับแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับซื้อขายเสื้อผ้าของมือสองเพียบเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะมาดูพระนะ นี่นะครับนี่ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมได้หลายรายการ นะครับผมจบราคาไปแล้วและผมโอนเงินเข้าไปแล้วถึงอัดนะครับทุกพี่ของผมอยู่ไหนครับ อ๋อนี่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จเนื้อหาหนึกนุ่มผมก็เลยซื้อแล้วล่ะนะครับตัวเลขนี่ก็เอาว่าเราพอใจทั้งสองฝ่ายแหละครับท่านผู้ชมวันนี้พี่เขาแบ่งทาง นะครับอันนี้ก็เป็นร้านประจำที่ผมเคยซื้อขายนะครับ ที่เขาแบ่งทางอันนี้ โอ้สุดยอดอะชอบอะวันนี้ผมออกอาวุธได้ชื่นใจมากเพราะผมเป็นคนชอบเหรียญอยู่แล้วพระสมเด็จนี่ก็เล่นแค่ชอบด้วยพี่น้องด้วย อันนี้
จะกลับก่อนแล้วจะกลับตอนไหนเนี่ย
กำลังขายดีตอนนี้
รู้
เหรียญนี้
บอกไง
เป็นเหรียญ
ให้ไป ส่ง
เหรียญนี้เป็นเหรียญเพื่อชาติใช่ไหมพี่ อะไรเนี่ย สละชีพเพื่อชาติเจ้าของบอกว่าเป็นเหรียญเก่าพอสมควรไม่ถึงปี2500นะพี่นะก่อน24กว่า แต่ผมก็เพิ่งได้ครั้งแรกแต่ผมดูแท้นะครับ แท้ดูง่ายนะครับอันนี้พี่เขาก็เก่งเหมือนกันเก่งเหรียญเก่งทุกอย่างร้านเนี้ยเขาแบ่งมา แกชอบไปเหมาผ้าตามบ้านมันต้องดูแล้ว <laughs> มีของลึกลับเยอะทั้งสายเหนือสายใต้สายอีสานผมงงหมดแล้วอยู่ร้านเนี้ย ได้ไปแล้วหนึ่งรายการนี่อันนี้ทีเด็ดเลยผมชอบมากเลย สวนราคาไป3ครั้งนะครับท่านผู้ชมจริงๆเดี๋ยวผมไป จริงๆผมน่ะเดี๋ยวผมไปอัดคลิปให้ดูตอนสว่างนะตอนนี้มันมืดแล้วต้องขอความกรุณาจากเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านเขาใช้แฟลชมือถือนะครับ อันนี้มีใครเสกบ้างหรือพี่
ก็2 บาทก็ได้พี่จะได้แบ่งให้เราคนละร้อย
พ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอะนะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแล้วก็ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐโอ้อันนี้ฟังหูไว้หูนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมน่าจะอยู่กับโทรศัพท์น่าจะรู้แหละนะผมอยู่หน้างานแต่เรื่องแท้ๆแน่นะ เพราะว่าผมอยากจะย้อนประวัติศาสตร์และผมเนี่ยนะอยากจะเอาไปดูงานช่วงนี้ด้วยนะครับผมไม่ได้ซื้อเหรียญเก่าเยอะแล้วถ้าไปเจอ ภาพที่สวยช่วงปี24กว่าๆ24ไปปลายๆก็เราก็มีน็อกเหมือนกันนะถ้าเป็นพระใหญ่นะพี่เนาะ บางทีแล้วก็นี่
พี่เปิดให้พี่ชีพ
อันนี้แหละครับอันนี้สวยมากจริงๆอะตัวจริงสวยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ปี17แท้อยู่แล้วนะครับ วัดเขาตะเขา พอแดงวัดเขาไม่ได้อิฐหลวงปู่โต๊ะไปไหมพี่ อ๋อน่าจะเป็นพิธีใหญ่นะพี่นะเป็นแบบคลาสสิกเลยนะเหรียญแบบโอ้ดูสิครับท่านผู้ชมเป็นลักษณะ1 2 3กี่เหลี่ยมเนี่ย8เหลี่ยมหรือเปล่าท่านผู้ชมแต่ว่าเหรียญสวยมากพี่เขาก็แบ่งมานะ นี่เหรียญนี้แต่เหรียญนี้ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับอันนี้ก็น่าจะมีหลวงปู่โต๊ะเสกด้วยแหละเพราะว่า หลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกเลยนะซึ่งเป็นเนื้อทองแดงลมดำแบบผิวลุงๆเลยอ่ะผิวแบบประหลอดเลยผมก็จะเอาไปดูลมดำช่วงนี้ด้วยนะครับเอาไปดูงานด้วยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าพระแพงๆนะเราเช่าพระราคาหลักร้อยเนี่ยเอาไปซื้อพระหลักหลายๆพันหลายๆหมื่นได้ เนี่ยถ้าเป็นลมดำลักษณะนี้เราก็เอาไปจำนะท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูงานนะถ้าไปเจอเหรียญสายหลวงพ่อแดงวัดเขาใบดีนะพี่นะแบบนี้นะเอามาท่วมนะท่านผู้ชมนะเราก็ไปดูความเดิมนะครับแบบนี้พิธีใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะแบบนี้นะจริงๆภาพพี่เขาสวยมากนะทุกรายการเลยเดี๋ยวผมไปอัดตอนสว่างให้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็สวยเหลือเกิน อันนี้จบแล้วอ้าวมีแค่นี้ใช่ไหมพี่ มีแค่นี้ เอ๊ะผมว่าผมซื้ออะไรก่อนนี่วะมีแค่นี้นะพี่นะหมดแล้วนะ หมดแล้วมั้ง นี่ โอ้ยครับ พระสมเด็จนะครับหนึกนุ่มเหลือเกินครับผมชอบมากเลยเนื้อหานี่ดูดิ เนื้อหาครับ เหมือนจะแห้งๆนะส่องแต่ว่าเราส่องไฟหนึกนุ่มนะท่านผู้ชมนะนี่ท่านผู้ชมดูจะๆนะกัดฟันหน่อยนะพระสมเด็จเล่นแค่ชอบนะราคาไม่มีราคากลางนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะนี่อย่างนี้ผมชอบนะนี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาจะหมดเนี่ยนี่เหรียญนี้ก็ชอบออกอาวุธได้ชื่นใจเหลือเกินครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเหรียญเพื่อชาติครับสละชีพเพื่อชาตินะครับ พี่เขาว่า สร้างพร้อม2475หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นเหรียญสร้างชาติลักษณะนั้นน่ะ ต้องเป็นหลวงพ่อเดิมเสกนะเขาเล่นกันน่ะแต่ว่าผมก็ฟังหูไว้หูนะเพราะว่าแบบนี้ผมไม่เคยซื้อแต่เรื่องแท้แน่แท้แน่นอนนะครับแบบนี้นะผมดูงานแล้วนะครับ ผมดูแล้วการแกะการเกาบล็อกให้ก็ทันยุคนะครับ นี่นะครับ ชอบมากชอบมาก24กว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเสกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐและพระเกจิชื่อดังร่วมปลุกเสกมากมายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วฟังผมเนี่ยก็ฟังหูไว้หูนะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปดูประวัติอีกรอบนึงอันนี้ผมฟังเจ้าของเจ้าของก็ไม่ค่อยพลาดหรอกครับเขาพูดอะไรก็ ผมก็ฟังนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารู้จักกันนะท่านผู้ชมเพราะรอบก่อนผมก็มาอุดหนุนพี่เขานะนี่แท้แน่นอนนะครับนี่ อันนี้นี่ครับปี17ครับปี17ครับนี่ครับสายเหรียญไม่ผิดหวังครับเดิมๆแบบนี้นะเนี่ยวัดเขาตะเขานะครับโอ้โหครับไฟดับแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอเคนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะไฟจะเริ่มดับ นะพี่เขาก็เมตตาปานีทั้ง พูดง่ายๆว่าแบ่งพระแล้วก็มาเปิดไฟฉายให้น้องๆอีกก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะพี่นะทั้งคนซื้อคนขายเอาไปก็ขอให้มีคนเมตตาผมก็จะได้กลับมาอุดหนุนพี่อีกนะโอเคนะครับขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคนเล่นพระก็ขอให้ท่วมๆทุกคนแหละครับเราจะได้มีความสุขความเจริญทุกคนนะท่านผู้ชมนะรักกันรักกันทุกคนครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับที่นี่นะผมลืมบอกเลยที่นี่เป็นนะครับวัดชากคออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ มีอยู่2วันตลาดนัดกับข้าวตลาดนัดของมือ2 14:30 น.ถึง 18:30 น.โดยประมาณนะวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์มาได้เลยนะครับอยากจะเอาผ้ามาขายท่านก็เอาที่หิ้งท่านมาขายดีแน่นอนท่านผู้ชมนะหรือท่านจะมาซื้อก็เตรียมเงินมาเยอะๆให้พอนะครับท่านผู้ชมก็พูดง่ายๆก็เวลาต่อรองก็ดูผ้าดูอะไรให้เรียบร้อยต่างคนต่างดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้พระหลุดพระหลงนะครับรวยๆล้านๆนะครับกับสวัสดีครับ